สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับจะมาเอารถสี่นะครับไล่ lamborghini นะโอเคครับผมเป็นเคส
เกต คนไทยหรือเปล่า
lamborghini นะครับตอนนี้เขาเหินไปแล้วก็หมุนทีนึงนะครับแต่ผมยิงไม่แตกนะก็ขับตามไปนะครับช็อตนี้ผมวางเป้ารอนะแล้วก็ยิงไปซ้ายหลังแตกนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะเหินขวามือนะผมก็เหินตามไปเลยนะครับช็อตนี้คือเราต้องผ่อนนิดนึงนะครับอ่าผ่อนลงนิดนึงนะครับเราก็จะเนี่ยลงพอดีนะครับอ่าเห็นไหมอันนี้คือการไม่ผ่อนมันจะหมุนอย่างนี้นะโอเคครับเราก็ยิงขวาไปครับแตกนะครับตอนนี้แตกสองยางแล้วนะทีนี้เนี่ยรถผมใกล้พังแล้วนะครับอ่าผมก็ไล่ตามปกตินะครับ ตอนนี้เขาใช้ไนตรัสนะครับ สังเกตนะครับเวลายางแตกกดไนตรัสแล้วรถเราจะส่ายนะครับ แนะนำว่าใครเป็นโจรอย่าไปใช้ไนตรัสตอนยางแตกสองยาง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ เห็นไหมมันก็ส่ายไปเรื่อยเลยนะครับ ขับตามไปนะนะผมเนี่ยยางเต็มกดไนตรัสปกตินะครับ พุ่งเลย
ในบ้าน
อันนี้คือเขาพยายามหาให้ผมอะไปชนเสานะครับ เพราะว่าเขารู้แล้วว่ายังไงรถผมมันใกล้พังแล้วนะครับ เพราะควันมันขึ้นแล้ว เนี่ยช็อตนี้คือเขาพยายามแบบว่าไปหาแบบจุดที่ให้ผมชนนะ เนี่ยเห็นไหม ผมก็ขับตามไปนะครับ หาจังหวะยิงยางเขานะครับ แต่ก็ไม่แตกสักทีนะโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าสองสองสองล้อหลังมันก็พอแล้วนะครับสำหรับการไล่ไปเรื่อยๆนะแต่ต้องหาช็อตยิงให้เพิ่มนะครับเห็นนะเขาพยายามแบบหมุนไปตามเสานะครับ ให้ผมเนี่ยชนนะนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเสาเนี่ยลงเสาอีกแล้วเห็นไหม เนี่ยเสานะครับเนี่ยพยายามให้แบบไปหาเสาอะให้ผมชนนะครับ ช็อตสุดท้ายก็คือเนี่ยเสาอีกเสาหนึ่งนะครับ พอเลี้ยวขวาลงนี่คือผมเห็นแล้วอ่ะเขาเหินไม่พ้นนะครับผมกดเบรกลงน้ำพร้อมเขาแล้วก็เกมครับ